Right into your mind. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my
เอาละครับทุกคน พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมแต่เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อน
โอเคโอเค โอ้
เดี๋ยวพาไปดูจุด ตกใหม่
อ๋อเมื่อกี้เซิร์ฟเป็นอะไรอะทำไมมัน <laughs> กระตุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่กระตุกตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้า
อ๋อ นะครับวันนี้สวัสดีครับผู้ชมนะครับอยู่ผม RPDSOP ครับวันนี้ผมจะมา พาไปจกกล่องอาวุธกันนะ ก่อนที่เอาไปคาบอาวุธอะมันผิดกฎหมายไปมันคล้ายๆจกปูนอะแต่มันง่ายกว่าเยอะ โอ้ยหน่วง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 
อ๋อ เอา โอเค เดี๋ยวมาร์ค
มาร์ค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 ไหนเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
จุดใหม่ อุ๊ย ยังไม่เริ่ม
<laughs> จบแล้วทุกคนโอ้เซิร์ฟ
ไอ้นี่ ง่ายๆไม่กระพริบอะเหมือนที่
นี่ตรงนี้มีทั้งสายไฟทั้งไอ้นี่เลยไม่ใช่ไหมตรงไหนนะที่มันมีทั้งเอ้ยยังมาถูกกันอ่ะ
อยู่ ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วมันอยู่หลัง
สวัสดีครับ
ครับผม
ตรงไหนตรงนี้
อะไรนะครับ
ตรงไหนตรงจกกล่องอะครับ
นี่ครับนี่อยู่ข้างหลัง
<laughs>
นี่เลยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นด้วยหลังร้าน
เรียบร้อยจบแล้ว
เรียบร้อย
จบกันแล้วจบกันแล้ว
เรียบร้อย
แต่เวลาเกมของน้อง
นะไม่มี
สามคนเกม
สามคนเดือนนี้ว่าเขาจะไล่ใคร เขาจะไล่ R32 ผมหรือเปล่า
เอาแล้ว
สีชมพู
ได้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 
โอ้ไม่เจอ
เพนก่อนเพนเลยเพนเลย
ไปไปไป คนละทิศคนละทาง
ไอคนนั้นแม่งโดนแน่ๆเลยถ้าเกิดมานะ
เฮ้ยเขาตามมา
เอาตามมาทำไมวะเนี่ย
โอ้
อยากเกมอะครับน้อง
วิ่งอ่ะ อ้าวตรงนี้ก็มีสองกล่องนี่
ๆใช่ใช่มีสองกล่อง
ตำรวจก็หายไปไหนกัน
ไม่รู้ดิ อยากโดนไล่วะ ก็อยากเก็บของกันดีกว่าเก็บของเก็บของ ไม่เจอว่ะ
ได้ได้
เก็บของเก็บของ
มันเก็บในรถได้เลยปะ
เอารถคันอื่นรถคันอื่น
สปอนอะสปอนได้ปะ เกียร์สปอนทับกัน
เอาไม่ทันแล้ว จกอีกอันจกอีกอันจกอีกอันแล้วมาเก็บ
ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงวอตำรวจ
ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยิน ไม่ได้วะ
ได้กล่องบีมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลย
ไปไป
ไปที่อื่นที่อื่นไปหลังอู่หลังอู่
เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว ต้องเข้า
เสียวอ่ะเสียวที่ไหนเลย
ไม่เด้งอ่ะ
ผมเด้งนะผมเด้ง
เดี๋ยว มาแล้ว ผมว่ามาเลยมา
ได้เออันหนึ่งได้เออันหนึ่ง วอลแล้วไม่เห็นได้ยินเลยนะ
เมื่อกี้ได้ยินเหรอ ไหน
เก็บของท้ายรถเก็บของท้ายรถ
จบ
เสีย250 แล้วรัว
หมดความหวังที่อู่
เนี่ยเออเนี่ยแบบมีเก็บใส่เข้ารถ ที่ไหนอะที่ไหนที่ไหน
ไปไหนต่อเนี่ย
ที่ไหนที่ไหน
เราไปเช็คตำรวจเลยได้ปะ
เช็คตรงไหนอะ
ที่สอนอเลย
สอนอใช่ป่ะ
ถ้าไม่มีก็ไปปล้นหลังฝั่งสอนอมี
โอเคโอเค
ของกล่อง แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คกัน
โอเค
เดี๋ยวเกมนะมันใกล้มาก
ตำรวจสามตำรวจสาม แล้วว่าตำรวจสามเออ
น่าดู
ห้องฉันมีแต่คนเอา
แน่นอน เอาเลยเตรียมนี่เล่นเอาอีเพียบ
ไม่เป็นไร
เอวีแทบไม่มี
ของผมอยู่ในรถหมดแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร
รู้แล้วแหละว่าใครเก่งที่สุด
ใช่ใช่ตอนนี้ได้กล่อง A มาหนึ่งกล่อง B มาหนึ่ง
ผมได้ C 1 A 1
ขายอยู่สี่กล่อง
ผมได้ C 1 A 1
เช็คตำรวจ ตำรวจยู น่าจะเป็นตำรวจลิง
ทำอะไรครับคุณตำรวจ
ไม่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ช่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เออขอให้โชคดีครับผม
อืม
โคตรเดียนเลย
รอดเลย
โคตรเดียนเลย เขารู้อะไรบ้างไหมตำรวจอะเออถามจริง <laughs> รู้อะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อนี่
เขาเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาแน่เลย
อ๋อนี่มันเป็นสอนอบวกโรงพักเหรอ
แบบอันนี้ห้องแพทย์
อ๋อ อ๋อสอนอบวกอันนี้โรงพยาบาล
ถ้าสอนออยู่ฝั่งนู้น ใช่ใช่อยู่ข้าง
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ระวังโดนข้อหาปล้น โอ้
มีแบบของกลางไหมของกลางอะปล้นแม่ง
ตำรวจน่าจะไปแล้วมั้ง
อย่างนั้นเหรอ
มีแบบของกลางว่าของกลาง มีแบบของกลางว่าของกลางอะปล้นแม่งเลย
ไม่สนใจที่กินนะมากกว่า
ไหนต่อไหนต่อ
เดี๋ยวข้างหลัง บอกเลยอย่างใกล้ อ้าว
ไม่หรอก
ตรงนี้ก็มีนี่หว่า
จบเลยสิครับรออะไรครับ <laughs> อยากทำคลิปอ่ะก็ต้องยอมเกมซะหน่อยอ่ะ ไม่งั้นไม่หนุก มา <laughs> แล้ว มาแล้ว
เกมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
โหได้ซะด้วย ดีครับคุณตำรวจสักครู่ครับสักครู่
ช่างต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
<laughs> อะไร โอ้โหสำคัญเลยเหรอ
แน่นอน
เล่นไหมครับ
รถแรงขนาดนี้
เล่นครับสักครู่ครับเอ้ยช่างออมขึ้นรถ <laughs> หรือว่าช่างเรียกช่างหน่อยคุณตำรวจ
มึงครับช่าง
ทำไมมันกระตุกอ่ะเดี๋ยว
เอาเร็วๆเร็วๆจะเล่นก็รีบเล่น
เดี๋ยวเบาลงแป๊บ
เออนึกว่าจะไม่มาซะแล้วคุณตำรวจ เอ้ย
ต้องการอะไร
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ได้
ยัง ทางตรงนี่แหละ <laughs> สนามบินสนามบิน เอ้าอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ เอ้าอะไรวะ อะไรครับเนี่ย อ้าวหลุดแล้วอ่ะ หนี
โดนไหม
เข้าเมืองไหมเข้าเมืองไหมเข้าเมืองไหม ไปตามปะตามปะ
ตอนนี้เขาหายไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
ว่าเดี๋ยววักอ้าวหลุดเฉย ไปทุกคน ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย